สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอันนี้เป็นแนวทางของแอดลุงลุงว่าซั่นจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นแปลกองฉลาก เพิ่นแปลปริศนาได้ 95 กับ 92 เนาะจ้าพี่น้อง ออก 95 59 ข้างเทิง ออก 92 ข้างล่างเนาะจ้าพี่น้อง ตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นแปลได้จังซี่จ้าพี่น้อง 285 กับ 952 ว่าซั่น สองตัว 25 28 และ 85 จากแนวทางแปลปริศนาของแอดลุงลุงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปแล้วจ้า อันนี้ก็แนวทางของแอดลุงลุงลงให้เบิ่งแล้วเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าเพิ่น FC เพิ่นบอกว่าลงให้ใหม่แหน่เด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นหาบ่พ้อ เพิ่นบอกว่าชุดเต็มของเพิ่นมี 285 352 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง สองตัวก็ 25 35 85 และ 68 ชุดเน้นเพิ่น 658 สองตัวก็ 85 86 และ 65 ว่าซั่น จากแนวทางของแอดลุงลุงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางชุดเต็มบนของแอดไทยลีลาเนาะจ้า ผู้ใดรอแอดไทยลีลาแคปหน้าจอได้เลยจ้าพี่น้อง แคปหน้าจอพุ้นแหล้ว เว้าไทยบ่ธรรมดาเด้อจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่น 8 กับ 9 ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง เข้า 9 เนาะจ้า แล้วก็ให้มา 95 ออก 59 เนาะจ้า ตามต่อจ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้มาจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่าวิ่งรูด 7 กับ 8 ข้างเทิงว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสองตัว 71 72 73 81 82 และ 83 จากแนวทางของไทยลีลาชุดเต็มบนว่าซั่นจ้าพี่น้อง ผู้ใดรอไทยลีลาอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทาง เหลือแต่ชุดสามตัวเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางรอก่อนแป๊บเนาะจ้าพี่น้อง คันเพิ่นลงมายายไพศรีก็สิเอามาลงให้เบิ่งอีก สำหรับชุดสามตัวบนของไทยลีลาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้แนวทางของแอดใบไม้จ้าพี่น้อง งวดที่แล้วแอดใบไม้ข้างล่างให้ 92 เนาะจ้าพี่น้อง 92 และ 95 ออก 92 ข้างล่างตรงๆเลยเนาะจ้า แล้วก็ 95 59 ขึ้นข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง มาตามต่อจ้างวดนี้แอดใบไม้เพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้อง แคปหน้าจอแล้วไปเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าเด่นบน 6 กับ 7 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 3 ตัวบน 861 862 871 872 กัน 867 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง สองตัวเทิงจ้าพี่น้อง สองตัวเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นให้มาเนาะจ้า 61 62 71 72 กัน 67 เนาะจ้า ข้างล่างแล่น 6 กับ 8 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง สองตัวล่าง 61 62 81 82 กัน 68 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง จากแนวทางของแอดใบไม้เนาะจ้า ผู้ใดติดตามผลงานแอดใบไม้อยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตจ้าพี่น้อง อันชุดนี้ยายไพศรีบ่เคยเอาลงให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง เห็นเพิ่นลงมาให้ก็เลยเอามาให้เบิ่งทุกใบเนาะจ้าพี่น้อง จากแนวทางของแอดอาร์ตเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แอดอาร์ตเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ 49 69 หลุดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ให้เข้าแต่วิ่ง 9 เนาะจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 3 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง 35 และ 36 จากชุดนี้ยายไพศรีบ่เคยเอาลงมาเบิ่งให้ลง งวดนี้เป็นงวดแรก พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของแอดอาร์ตเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปแล้วจ้า ชุดนี้ยายไพศรีเอาลงให้เบิ่งพี่น้องเนาะจ้าเนาะ เคยเอาให้พี่น้องเลยลงในเบิ่งงวดที่แล้วเพิ่นให้ 29 เนาะจ้าพี่น้อง 29 และ 59 มาได้ มาทั้งบนและล่างเนาะจ้า ตามต่อจ้าพี่น้อง เพิ่นให้มา 1 กุมภาว่าซั่น แอดอาร์ตให้มาเนาะจ้าพี่น้อง 03 06 07 36 37 และ 67 จ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานแอดอาร์ตชุดนี้อยู่ แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นแนวทางของแอดอาร์ตคือกันจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้ 52 53 59 ข้างเทิงอย่างเดียวเนาะจ้าพี่น้อง เข้า 59 ตรงๆเลยเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นอาจจะตัดมาจากตรงนั้นเนาะจ้าพี่น้อง เหลือสามคู่เนาะจ้า 03 04 06 เด่นสุดคือ 06 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า จากแนวทางของแอดอาร์ต จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง บ่ดัง 06 เนาะจ้า เพิ่นเด่นมาให้ก็คือ 06 เนาะจ้าพี่น้อง จากแนวทางของแอดอาร์ตเนาะจ้า ผู้ใดติดตามผลงานหรือว่ารอแอดอาร์ต หรือว่าเคยเห็นชุดนี้อยู่ก็แคปหน้าจอไว้ละ ผู้ใดเคยเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีนำเนาะจ้าพี่น้อง ยายไพศรีบ่เคยเห็นชุดนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์ชนะพลว่าซั่นจ้าพี่น้อง ดูลางชุดเดียว แขนๆ บ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้อง ชุดนี้ยายไพศรีก็เพิ่งจะได้เห็นเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าวิเคราะห์ออกมาแล้ว เลขไม่น่ามา ถ้ามาก็รวยๆนะเพื่อนว่าซั่น เลขที่บ่มาน่ามาข้างล่างเหลือแค่ชุดเดียวว่าซั่น 37 73 ว่าซั่น 37 เด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเลขบ่น่ามาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 37 บ่มาดอกว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้นิตยสารลุงเสริมจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาจ้า เพิ่นว่า เพิ่นให้มา 5 เด่นบนว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่า 50 51 59 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 3 ตัว 359 และ 459 เด่นสุดก็คือสิแม่น 59 เนาะจ้า เพราะว่า 3 ตัวเพิ่นให้มา 59 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของหนุ่มตาคีว่าซั่นจ้าพี่น้อง หนุ่มตาคีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หนุ่มตาคีให้มาแล้วจ้า งวดที่แล้วเข้าวิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ถ้าตัด 92 ก็คือชุดเบิ้ลเพิ่นเนาะจ้า แต่ว่าเข้า 9 ทั้งบนและล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สองตัวเข้า 92 เนาะจ้า มาตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าฟันธงวิ่งบน 3 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าได้แล่นบนคือยายไพศรีเลยเนาะจ้าพี่น้อง 3 เนาะจ้าเนาะ เพิ่นให้มาจ้า 379 397 739 793 937 973 ชุดเบิ้ลจ้าพี่น้อง 335 337 338 339 ชุดรองพี่น้อง 039 753 938 วิ่งบนล่าง 3 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง สองตัวบนล่าง 97 39 37 35 และ 38 จากแนวทางหนุ่มตาคี ผู้ใดติดตามหรือว่ารอผลงานของหนุ่มตาคีชุดนี้ แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า เลขประมูลหนุ่มขอนแก่นมาแล้วจ้าพี่น้อง ผู้ใดรอเนาะจ้าเนาะ เลขประมูลหนุ่มขอนแก่นชุดนี้มาแล้วจ้า เพิ่นบอกว่าของแท้แน่นอนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้วให้ 7 กับ 1 เข้า 1 เนาะจ้า 1 หลักร้อยข้างเทิงจ้าพี่น้อง งวดนี้ตามต่อจ้า เพิ่นบอกว่า 6 กับ 3 มาตัวใดตัวหนึ่ง คันผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อว่าซั่น หนุ่มขอนแก่นเพิ่นว่าเนาะจ้า แท้แน่นอนมาชัวร์ว่าซั่น ตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น จากแนวทางหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้าพี่น้อง เลขประมูล นขก เนาะจ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กะขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้า วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วน หรือว่าอ่านตัวเลขผิด ยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า